สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ ณิชากรวันนี้ก็ alert นะคะ สวัสดีทุกคน ก็เป็นคลิปที่อัปโหลดตอนดึกนะคะ ทำรายการใหม่ไปแล้วก็ยังมีความสุขก็คือพลังงานมันเยอะ ก็เลยยังไม่อยากนอนนะคะ ก็มาพูดต่อในเรื่องของคุณชูวิทย์นะคะ กับทนายนะคะ แล้วก็สารวัตรสัวนะคะ เออเราจะมาพูดพูดกันเรื่อง คือรายการคุยให้คิดกับณิชากรเนี่ย ช่วงเนี้ยนี้ทำรายการคือนี้จะพูดแต่เรื่องการเมืองนะคะ การเมืองแล้วบังเอิญว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า คุณเอ่อ วันนี้ทนายสิทธานะคะ ก็ออกมาพูด ของเรื่องของการแฉนะคะ ของคุณชูวิทย์นะคะว่า คุณเอ่อ เอ่อคุณทนายตั้มเปิดศึกคุณชูวิทย์นะคะ แล้วก็ ออกมาแฉตอนเช้านะคะ คุณทนายตั้ม ก็บอกว่ามีการรับเงินมาที่ห้าสิบล้านนะคะ แล้วก็เอามาบริจาคแค่ ห้าหก ล้าน แล้วก็ถ่ายกระเป๋ามาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ เออก็พูดมากมายนะคะ ว่ามันเป็นอาชีพที่หากิน อาชีพหนึ่งซึ่งเหมือนกับแฉเพื่อชาติอย่างเงี้ยค่ะ แฉเพื่อชาตินะคะ ก็คือรายการมาเปิดโปงการกระทำการกระทำความผิดของคน ที่เป็นนักการเมืองคนอื่น เช่นบางคนอาจจะรู้จักกับมาเก๊าแปดแปดแปด หรือว่า บางคนอาจจะเออรู้ว่านักการเมืองบางคนเนี่ยรับเงินมาจากตู้ห่าว หรือว่ามาเก๊าแปดแปดแปด นะคะ หรือว่าคุณบอส แต่ว่าพอ พอคุณชูวิทย์หรือคุณบางคนนะคะ นักร้องทั้งหลายอะค่ะ ออกมาแฉใช่ไหมคะ พอออกมาแฉเนี่ย เออนักการเมืองคนนั้นเขาอาจจะเป็นรัฐมนตรี เป็นมีตำแหน่งทางการเมืองอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เอาเงินไปให้ปิดปาก เพื่อที่จะยุติข่าวให้มันเงียบไป เช่น หลายๆข่าวในเมืองไทยที่มันดังๆนะคะ ที่มันดังๆแล้วก็ อยู่ดีๆก็ถูกเปิดโปงแล้วมันก็หายไปอะค่ะ เช่นข่าวของสารวัตรสัวนะคะ หรือว่าข่าวหลายๆข่าวเลยค่ะ ข่าวกระทิงแดงที่ขับรถชน ข่าว ข่าวที่มันเป็น talk talk of the town talk of the town talk of the town ก็คือพูดกล่าวขานกันทั้งเมืองเลย คือบางทีเนี่ย เดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าบางทีนี้พูดภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ภาษานี้ก็ไม่ได้ดีนะคะ แต่จะพูดทับศัพท์เนี่ย ใครมาฟังนี้นี้ก็อยากจะให้เออพูดภาษาอังกฤษได้ไปด้วย นะคะ บางคำที่นี่สอนได้เล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณฟังไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้คำศัพท์ vocabulary นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าอย่าโกรธนี้นะคะว่าอาจจะหาว่านี้แบบว่าดัดจริตพูดอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ คือมันติดปาก เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราใช้ แต่บางทีกลับมาเมืองไทยหลายปีแล้วอะมันก็ยังมีบางคำที่มันทับศัพท์อยู่ ก็ถือไปว่าเรียนภาษาอังกฤษไปกับนี้เลยนะคะ ในรูปประโยคนะคะ ว่าเออแต่ว่าทุกครั้งที่นี้พูดนี้ก็จะพูดซ้ำการออกเสียงแล้วก็แปลให้ด้วยนะคะ Talk of the town นี่คือคือพูดกันทั้งเมืองนะคะ ข่าวที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งอะค่ะ พูดง่ายๆ ใครๆก็รู้อย่างเงี้ยค่ะ เช่นดาราเจปิ่นเนี่ย สงสัยว่าจะเลิกกันหย่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้อยู่ดีๆ ข่าวการเมืองข่าวคอร์รัปชันข่าวการฆ่าตัวตาย ข่าวคดีข่มขืน ข่าวอะไรพวกนี้มันหายไปได้ไงอะคะ คืออันเนี้ยคือมาชวนให้คิดอย่างที่ทนายทนายตั้มเนี่ยบอกว่าเออคุณชูวิทย์ เออรับเงินจากสารวัตรชัวสารวัตรซัวนะคะห้าสิบล้านแล้วก็เอามาบริจาคแค่แค่ไม่กี่ล้านใช่ไหมคะห้าหกล้าน ค่อยๆ separate separate แปลว่า separate แปลว่า แบ่งแยกกันนะแล้วก็ทยอยทยอยไปนะคะไปบริจาคทีนี้ พอพอทนายตั้มออกมาพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณชูวิทย์ก็เอาพระพุทธรูปออกมาสาบานเลยค่ะ ว่าไม่ได้พูดแต่ถ้าเกิดใครรับตรงนั้นนี้ตรงนี้มาเนี่ยก็ขอให้เวรกรรมมันตามไปให้มันชีพอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ มาวิเคราะห์บุคลิกภาพพฤติกรรมของคนสองคนนี้กันนะคะก็คือว่าคุณเชื่อใครอะคะ โดย ปกติของเรื่องราวแบบเนี้ย เรื่องราวที่มันในการเมืองแล้วมีเรื่องราวออกมาดังดังดังแล้วมันก็หายไปเช่นสวทรงเออะไรกันแล้วแต่ มันมีการเคลมการมีการปิดคดีการมีการจ่ายเงินปิดปากกันหรือเปล่าหรือว่านักข่าวเอามาพูดแล้วก็มันหายไปมีการจ่ายเงินให้นักการเมืองจ่ายเงินให้นักข่าวหรือเปล่า อันนี้มันมีปกติในสังคมไทยในวงการการเมืองนะคะแต่ว่า ไออาชีพแฉเพื่อรับเงินเพื่อปิดปากอะค่ะ นี่ก็ ไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาชีพนักร้องอะในวงการการเมืองคือในวงการข่าวอะเขาก็แซวกันเวลาพูดถึงเรื่องการเมืองหรือว่าคุณสันทนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งคุณสนธินะคะจะพูดบ่อยมากเลยว่าใครคนไหนอย่างไรทีนี้ก็ทุกคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยมีข่าวหมดเลย ว่าเขาอะ คือเหมือนรับเงินเพื่อปิดปากมาแฉแล้วก็ปิดปากใช่ไหมคะ ทีนี้ทนายตั้มเนี่ย ไม่ค่อยมีข้อมูลผิดพลาดนะคะเนี่ยเชื่อทนายตั้มอย่างหนึ่งบุคลิกเขานะคะ image ของเขาอ่ะ คือทนายตั้มเนี่ยต้องมีข้อมูลถึงจะพูดนะคะ ถ้าไม่มีข้อมูลอ่ะไม่พูดแล้วก็ไอ้กล่องเงินกล่องกระดาษถุงกระดาษอันนั้นอ่ะเขาทำถึงตีหนึ่งอะค่ะกับทีมงานเขาอะที่จะทำให้ดูว่าไอ้ปึกเงินในในรูปถ่ายที่มันอยู่ในถุงกระดาษในปึกนั้นอะมันมีกี่ปึกมันไม่ใช่ห้าล้าน อย่างเงี้ยค่ะ คือนี่คิดว่าคนที่ concentrate concentrate ก็คือตั้งใจ ที่จะทำงานอ่ะเขาก็จะต้องรู้ว่าจะรูปคดีมันจะเป็นยังไงอะไรพูดได้ไม่ได้หลักฐานเพราะว่าเขาเป็นทนายใช่ไหมคะการจะจับคนเนี่ยค่อยๆปล่อยหลักฐานออกมาสไตล์ของทนายตั้มนี่จะค่อยๆปล่อยหลักฐานแต่มีหมดนะคะ ทนายตั้มเนี่ยมีหลักฐานนี้เชื่อแต่ค่อยๆปล่อยมาปล่อยมานี้ไม่รู้ว่าการปิดปากเงินปิดปากของผู้ต้องหาสามารถปิดปากทนายได้หรือเปล่า นะคะหรือว่าเป็นการเคลมกันหรือว่าประนีประนอมไหมแต่ว่าพอคุณชูวิทย์ออกมาพูดอย่างเงี้ยมันมีคำหนึ่งที่นักข่าวถามคุณชูวิทย์นะคะว่าตั้งนานแล้วทำไมคุณชูวิทย์ไม่พูดทำไมคุณคุณชูวิทย์เพิ่งมาพูด ช่วงนี้คุณชูวิทย์ก็บอกก็แล้วแต่ God just tell me to do นะคะก็คือ พระเจ้าบอกให้ฉันทำอ่ะเออตอบอย่างเงี้ยค่ะมัน make sense ไหม ไม่ make sense เนาะ แต่ว่านี่ก็ไม่รู้นะคะไม่สามารถฟันธงได้ว่า เออ ว่าว่าที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงแต่เนี่ยแหละค่ะคือรายการคุยให้คิดเก่านี้ที่ว่ามาจับเข่าคุยกันมาคุยกันว่า คุณเชื่อใครล่ะคะคุณเชื่อไหมว่าคุณชูวิทย์แฉ พรรคภูมิใจไทยเพื่อชาติแล้วคุณเชื่อไหมว่าทนายตั้มรับเงิน เกี่ยวเนื่องกับคดีรถไฟฟ้าสีส้ม เพราะว่าเงินจำนวนมาก สามหมื่น กว่าล้านอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาจ่ายได้เพราะฉะนั้นน่ะ คือ มีความเป็นไปได้ทั้งหลายอย่างนะคะนี่ก็ไม่เชื่อแต่ว่าเวลามันจะพิสูจน์แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมา มันมาช่วงเลือกตั้งอะค่ะมันรุนแรงครั้งนี้แล้วมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของคนอะ ไปอยู่ในคุกได้เลยนะคะ แล้วก็บาปกรรมเอามาแบบสาบงสาบานอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะมันมีเป็นคดีแล้วอะค่ะ ตอนนี้ระหว่างภูมิใจไทยกับคุณชูวิทย์แล้วก็คุณชูวิทย์กับทนายตั้มอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิใจไทยเอ่อคุณศักดิ์สยามสายสีส้มก็โดนคดีไปแล้วภูมิใจไทยโดนยื่นยุบพรรค ภูมิใจไทย ยื่นฟ้องคุณชูวิทย์ทนายตั้มออกมาแฉคุณชูวิทย์ก็ออกเอาพระมาพูดสไตล์คุณชูวิทย์เนี่ยคุณชูวิทย์แกเคยเป็นคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เนี่ยแกเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนต่างประเทศนะคะก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็ทำธุรกิจสายสีเทามานานเพราะฉะนั้นนะแกรู้ข้อมูลเช่นกันนี่ก็ไม่รู้ว่า อะไรเป็นยังไงจะถามว่าใครได้ใครเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ คุณชูวิทย์เป็นบุคคลธรรมดานะคะ เคยพูดกับสัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไม่กลัวตาย ไม่กลัวที่จะออกมาทำแบบนี้นะคะ แต่ก็ลากคุณศักดิ์สยามสายสีส้มออกมาด้วยนะคะ ลากพรรคภูมิใจไทยลงมาหมดเลย ซึ่งกระทบกับผู้สมัครทั้งพรรคนะคะ การที่ทำลายชื่อเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็พรุ่งนี้คงจะเป็นข่าวกันหรือว่าเงียบไปอีกก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายออกมาอย่างนี้แสดงว่ามีลูกความนะคะ คือไปให้ทนายตั้มออกมาแฉอย่างนี้แสดงว่าให้ข้อมูลอะไรไป ก็พรุ่งนี้ดูกันแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่ก็ขอ คิดว่าทนายตั้มมีข้อมูลค่ะ มีเหตุการณ์มีเหตุผลที่จะออกมาพูดและมีข้อมูลมีหลักฐานมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าการไปกล่าวหาใครเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง แต่นี่แหละค่ะเป็นเกมการเมืองที่เล่นเตะตะขากันนะคะ มีความได้เปรียบเสียเปรียบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วก็เงินเป็นเดิมพัน เทหมดหน้าตักนะคะ ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ คุยให้คิดกับ